ท่าอิฐเหรอ ท่าอิฐมาท่าอิฐตรงไหนวะ
ฉะเชิงเทราสระบุรี ดอกไกลสุด
มาประจวบ พาผู้ชายมา8 คน นะคะเหรอ
แหนได้ข่าวว่าทำนมแล้วเหรอแอม <laughs> ชัยภูมิตะกัวป่า
ฉะเชิงเทราสระบุรีค่ะมาเลย อยุธยาค่ะ เจอกันที่วังน้อยนะคะอยุธยา เจอกันที่วังน้อย
ทุ่งคุชัยภูมินครปฐม เจ๊ดูหน้าเบื่อไหมรักเอ้ยเจ๊ดูไม่เบื่อหน้ารักไหมพี่เกียรติตอแหลค่ะ ระนองอยุธยาบางน้อย
สุพรรณบุรีก็ไปนะ
เจ๊ มาสุพรรณบุรีก็ไปนะ
ไปอยู่
ไปอยู่
บาสชัยภูมิ เจ๊นี่น่ารักไม่เบื่อเลย
อยุธยา สุพรรณ ทำแล้วเพิ่งได้เดือนทำเท่าไหร่แอมมึงทำกี่ซีซี
เฮ้ย อยุธยาวังน้อยเจอกัน หมู่บ้านพระปิ่นเกล้า
ฮะ
อยุธนี่น้องเขาบอกว่าวังน้อยเจอกันเขาบอก ชื่ออะไรนี่
ใครอยากช่วยเจ๊เบียร์เปิดยอดมาบอกมาเดี๋ยวไปเอง <laughs> ใครอยากเป็นหนี้มา
เติมความสุขให้ทุกครอบครัว
เติมหนี้สินให้ทุกคน เดี๋ยวไปค่อยไปขายที่บ้าน ขอนแก่นมาไหมพี่
ไป13ขอนแก่นวันที่13
ขอนแก่นไปวันที่13ค่ะ ขอนแก่นเจอกัน
ปักหมุดไว้เลยนะคะ
อุ้ยฉันอยากไปมากขอนแก่นฉันอยากไปแบบ
เดินสายนางงามเดินสาย
นางงามเจอค่ะ ไปขอนแก่น ไปเที่ยวขอนแก่น
ลาดบัวหลวง อาริยาแสงเงินลาดบัวหลวงใกล้ๆฟัง เปิดบินเลยค่ะ
FC หนีไป อะไรวะ
อะไรนะ
อะไรวะ คืออะไรวะ หนีทำไมอะ
พัชชา
อยุธยาเจ๊ขายอะไรคะขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอุ้ยยังไม่อยากกินเยอะ ถ้ากินเยอะแล้วมันจะขี้เกียจ ฉันนะ
สวัสดีพัชชานะคะ โหน่าเกลียด
อยู่บางบัวทองซอยวัดลาดปลาดุก
วัดลาดประดุก
ใกล้กัน
ใกล้ๆใครไหนตรงไหน ปักหมุดไปเลย
อยู่พี่คนึงนิดน่ะพี่คนึงนิด พี่คนึงนิดอยู่แถวไหนคะ บอกได้นะคะอยากให้แม่ค้าไปหาอยากให้เบียร์ไปหาบอกได้นะคะเดี๋ยวเบียร์จะไปหาทันทีเลยค่ะทุกคนค่ะ
วัดลาดประดุกใกล้ๆนะคะ
เราจะได้เจอกันนะคะทุกคนวู้ รับรองค่ะคุณพี่ได้เป็นหนี้แน่นอนค่ะคุณพี่ค่ะ คุณพี่ได้เสียเงินแน่นอนค่ะทุกพี่เคยเจอหนูอะ
อยู่บางบัวทอง ซอยวัดลาดประดุกจ้า ปักหมุด
ไม่หนีเดี๋ยวเจ๊เอาหนี้มาให้
อะไรนะ
ไม่หนีเดี๋ยวเจ๊เอาหนี้มาให้
ไม่หนี
เดี๋ยวเจ๊เอาหนี้มาให้
จัดไป FC ต่างหู
กูจ่ายเดี๋ยว เดี๋ยวแต่ของมึงไง
เขาไปเบียร์ใจไป แล้วได้อัพเบียร์
พัดลมขายมากันเจ๊พัดลมไม่ได้ขาย
วัดลมขายไปเจ๊ขาย
เตามีสูบอ่ะ
ป๊าบ
หม้อเจ๊จะเอาหม้อ หม้ออะไรอีกหม้อไม่มีมีแต่หม้อหนูเนี่ย มีแต่หม้อหนูเนี่ย
ฟาริดาขายอะไรครับเจ๊
แม่เราอยู่ไหนแม่เราอยู่ประจวบค่ะแม่เราอยู่บ้านค่ะหม้อเจ๊มีขายไหมไม่มีค่ะมีแต่หม้อแม่ค้าค่ะ
ฟาริดาขายอะไรครับเจ๊เขาถาม ต้องใช้ไฟฟ้านะคะ
ขายกล้องวงจรป
กล้องวงจริปิด
ดขาย ลำโพงขายเครื่องฉีดน้ำ ขายอะไรอีกวะ
เครื่องใช้ไฟฟ้า
ไม่ใช่ฟ้าอะไรอีกวะ
ลำโพง กล้องวงจรปิดเครื่องฉีดน้ำเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็
นั่นไงผมคิดถูกเปล่าขายเครื่องใช้ไฟฟ้า มีตังค์ซื้อแค่พัดลม
มีตะซื้อแก้พัดลม
หยอกกูอยากเอานี่ดีทีอย่างงี้ <laughs> วิ่งเอา
เอาใหม่ พาสัมภาษณ์น้องสองหน่อย น้องสองเป็นยังไงบ้างจ้าน้องสองได้ออกทีวี
ออกทีวีนะโอ้โห อยากได้ลำโพงสักชุดอะเจ๊อยู่สระบุรี
อยู่สระบุรีเหรอ
<laughs>
ส่งที่อยู่มาเลยค่ะคุณพัชรี พัชรีพัชรี
ไปทำด้วยเจ๊ไม่ต้องมาคนเยอะแล้ว
พี่เบียร์ทำไมมันกดถูกใจไม่ได้
อะไรนะลูก
กดถูกใจไม่ได้
นี่แล้วตัวเองก็เอามือออกสิทำอย่างนี้
กดไม่ได้
เดี๋ยว โทรศัพท์อะไรของมึงอะ
อ๋อ
สมุทรปราการมาไหม คนข้างๆเหมือนเมายาดองเลยไม่เมายาดอง
ใครดูแล้ว
มึง
นาลีลำเพลิงอ่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
เหมือนเมายาดอง
เราอยากคุมค่ะ อยากคุมกำเนิด
ช้อนตกไม่เก็บหน่อยนะหยิบเอาช้อนใหม่ไปแล้วค่ะไอ เดียมเก็บยังอ่ะช้อนอ่ะ เอาโอ้ย ไปละ ไปละ
เอา